อันนี้ดัดให้แล้วนะตั้งแต่เช้าดัดให้เยอะๆแล้ว
ดัดแล้วตัด 30 เซนแล้ว
ดัดเกือบเมตรแล้ว
โอ้เยอะ
ดัด30เซนแล้วพี่
โค้งใหม่นะครับเนี่ยพูดน่ะ
ถ้าพี่เดชจะแก้ไขให้ป้าคือต้องย้ายแถวต้นไม้ใหม่กับซุ้มประตู
ต้องให้ต้นไม้มันตรงนั้นเอียงหน่อย
ไม่ต้องมองตรงนั้นด้วยว่า
ครับ
ถ้าแนวกำแพงพี่หนิงน่ะมันหุบเข้ามันหุบมาอย่างนี้
แนวกำแพงพี่เหน่งหุบเขาเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะให้เป็นแนวขนานแบบมองไม่น่าเกลียดเลยพี่หนิงต้องย้ายมุมนู้นน่ะ กำแพงตรงโรงจอดรถเข้า
พุ่นตั้งใส่พุ่น
อ่านบ่ลาย
ฮะ
ไปทำให้หน่อยไปย้าย
อ่านบอลไลน์
ลายคุณ
เลยด่วน
แต่เหนืออื่นใดเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขา
ใช่มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวพี่ใช่อันนี้พี่พูดถูก
มันเป็นเรื่องของเขาดิ
มันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขาเนาะ
ใช่ เป็นเรื่องภายในครอบครัวเขา
โอเค
มีอย่างที่เจอหน้ากันแล้วโอ้ยเจ้าคือแทนอสินะ
เออเจ้าเคยเฮ็ดดีแต่เท้าเคยได้ยินบ่เอาเคยได้ยินบ่พี่ชัยเจ้าเคยได้ยินบ่
ก็เคยอยู่เคย
อู้ดีมากเลยสวยเลย
อืม
คือครั้งแรกที่เจอนะ
เจอ
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้ว
แต่ทุกวันนี้เป็นไง หันหน้าไปหาเมียเดี๋ยวนี้ ยิ้มยิ้มยิ้มสบตาสบตายิ้ม
เกี่ยวกับผม ไอ้เกี่ยยังกัดกับผมมาเนี่ย
อะ ยิ้มนั้นยังเหมือนเดิมไหมยังเหมือนเดิมไหม
ยังเหมือนเดิมไหม
เดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ฮะ
หนูยังยิ้มหวานเหมือนเดิม
ไม่ยังหวานกับเมียไอเมียคนนี้เหมือนเดิมไหม
หวานหวานหวาน หวาน
เฮ้ยหวานคู่มือ
หวานทุกวัน
เมื่อวานนี่เพิ่นหยอกกันเด้เมื่อวานเพิ่นได้เอ๊ะเอ๊ะเรื่องนั้น
ซื้อมันหลับนะมันยืนหลับ
นี่มันเชื่อมเหล็กไม่ได้ทั้งนอนไหมนี่
โอ้ ทำไม
อะไรครับ
คอยก็จะเอาโฮมเนาะ
เอาไว้เพิ่นตัดเล็ก
ก็จะไปเจียงบนจะเชื่อมบนไงมันก็ตกใส่ร่มก็ขาดดิ
อ๋อ
ก็เราจะไปเชื่อมเหล็กข้างบนนะตอนนี้นะ
อืม
ก็หุบไว้ก่อนหุบไว้ก่อนหุบไว้ก่อนตอนนี้คือผมไม่ตัดแล้วผมไม่ตัดเผื่อ
มันอยู่คนละมุมครับ โอ้มาตัดเราบอกโอ้ยคนจะเปียก
เออผมไม่ตัดเผื่อ
เอาไปขึ้นข้างบนดิ
เออเอาไปขึ้นข้างบนอ่ะพี่
โอ้ยบ่ได้ครับไอ้นั่นแห้งหนัก
เออตั้งมาตรงนู้น
เครื่องนี่ขึ้นบ่ได้เลยครับผมเนี่ย
เดี๋ยวจะขึ้นเชื่อมมัน
เวลาลมมันมามันพัดมันเสี่ยงไงครับตี
เอาเก้าอี้
มันจะตี
มานั่งบนนี้ห้อง
เออเก้าอี้มานั่งเบิ้งเฮาบัดนี้
นั่งแมว
นั่นแหละครับ
ซี่แล้วบัดนี้ บัดนี้ที่นี่หน้าที่เฮาก็คือสั่งงานแล้วบัด
เจียแม้จะพันเจียเรียนไปคอยอยู่ไหม
ให้ป้ามานั่ง
ก็เป็นผู้เจียเด้
ใส่ว่าเอาหินเจียขึ้นไปกลางเทิงตัวนี้นะ
เจียไอ้นี่แม่เจียตีมันแม่ เจียขี้ตัดนะ
แต่ดีนะแดดดีมันวันเนี้ย
แดดดี
แดดดี
เอามาเสียหยาแล้วหรอบ่มาเช้าเห็นเสียหยา
เออเสร็จแล้ว
<laughs>
เสร็จแล้ว
เห็นพาเมเดไปชี้นึกว่าจะพาเมเดเสียยะเออนึกว่าพาเพิ่นด่ายาเพิ่นว่า นึกว่าจะใส่แรงงานคนทอง
เขาโยนมาเป็นเรื่องครอบครัวหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เรื่องส่วนรวมนะมั่งหรอ
ไม่เรื่อง
พ่อเสียบไอ้ปลั๊กไฟสีส้มให้แน่ ถอดปลั๊กไฟเบอร์ออกเลยครับ
ไม่มันปลั๊กหนึ่งจะไปใส่อะไรอ่ะ
มันเต็มแล้วครับ
อ๋อถอดไปที่
นี่ก็เชื่อมแล้ว
ถอดไฟเบอร์ออกพอถอดไฟเบอร์ใหญ่ออก
เอา ไฟเบอร์ออกพอ
เสียบปลั๊กหน่อยนะพ่อเสียบปลั๊กไว้กดปลั๊กแล้ว
เหยียบนั่นแหละดึงออกเลยไปเนี่ยเสียบแท่ง
เท่ครับเท่ครับเหรอ เท่ครับเท่เท่เท่ขั้นเหรออยู่เข้าไปอีก
นัวบ่
ไหน
นั่นน้ำปลาก็เอามา
ตั้งเบอร์ปั๊บเบอร์นะคิดเลย
ฮะ
ปั๊บประกงเลย ก็มาสักนี่ 6 เส้นเนี่ย
มานั่งของแพงอยู่นี่ มานั่งของแพงอยู่นี่ ราคาเป็นหมื่นได้กว่านั่งทับอยู่นี่
19,000เสา6 ต้น 7,200คิดว่าต่ำมาแต่ว่า3 เมตรต่ำมันมาจะว่า
ตาม
15 40ไม่เกิน
ก็ไม่ต่ำแต่ว่าไม่ได้สูง
พี่ไล่เลยเหรอไล่เหนียวเลยเหรอ
ล็อกโดนแล้วครับตรงนี้
ที่บอกว่ามันจะ
เอาเลยล็อกเลยงั้นล็อกเลย
ว่า พี่ต้อง
ผมจะได้ข้ามไปล็อก
แท่นพระใช่ป่ะล่ะแท่นพระก็ต้องขึ้นไปอีกนะพี่
พี่ล็อกเลย
เออผมก็เลยว่าเศียรท่านจะบังเหมือนกับศาลาที่บ้านเดือเปล่าบังข้างหน้านี่ ผมถึงได้ว่าอย่างนั้นไง
โอ้ยจะไป
เออ เพราะว่าต้องทำขึ้นแบบอาสงหรือแท่นพระแท่นพระพุทธรูป
คิดว่า
ต้องทำเมตร50 แล้วอย่างต่ำอ่ะ
พระพุทธรูปที่เพิ่นจะเอามาเนี่ย
ความสูงเท่าไหร่
คิดว่าความสูงไม่เกิน2 เมตรผมว่า
นั่นแล้ว
2 เมตรเสาเนี่ย3 เมตร
ฐานก็ 50 เซน
นั่นแล้ว
ฐาน50 เซน2 เมตร 50
ฐานก็80 เซน
ก็คือตรงหน้าพระพักตร์ พระพุทธรูปอ่ะแค่ไม่บังหน้าพระพักตร์อ่ะ คือเศียรอาจจะ ที่ว่าเป็น
ที่แล้วอันกลางเลยแล้วสิบังยังไง
ปลายสุด ถ้าอันหน้าบังอันกลางก็บัง
ผมถึงได้บอกว่า ฐานอ่ะ ฐานขึ้นเจ้าก็ต้องเมตร50อยู่แล้ว เอาแม่ถ้าร่วมกับพื้นนี่เอาเมตรหนึ่งเอาร่วมกับพื้นหาเด้ลุงเจ้าต้องเทฐานเทพื้นขึ้นอีกเด้
งั้นก็ต้องถ้าจะอย่างนั้นก็ต้องปาดดินเลย
ไม่งั้นศาลามันจะต่ำพี่
จะวัดดูที่ตรงนั้นน่ะเสาที่สูงที่สุดตรงนั้นน่ะ วัดตัดกองบนลงมา
วัดเบิ่งมันน่ะ
เอาเมตรวัดดู มันได้การตรงนั้นออกดินน่ะ
2 เมตร 50ยังวะ หอดหู้เลยพื้นเนี่ย
เราเมตร50ลบออก 90เหลือเมตร40
เหลือเมตร40
ที่พ้นค่านี่ไป60 เซน
เออ เหลือเมตร40บัดนี้ พระพุทธรูปสูงเท่าไหร่บัด
เพราะว่า60 เซนน่ะ รูปต้องประมาณเมตร 80
ต้องหามาประชุม
จะเผื่อไว้ เพราะว่า
ต้องถาม
ตอนนี้มันอยู่ที่โรงหล่อไง หล่อมาแล้ว
เอาว่างไปเอาว่างแยกไปกันบ่เดี๋ยวเพิ่นจะว่าผมรักใส่ของเพิ่น
โอ้ยนั่นแน่นอนเจ้าได้เสียให้ข่อยแน่นอนเจ้าไม่ต้องห่วงหรอก
เสียสาวมนแน่นอนบ่
เดี๋ยวพวกเล็ก มันก็มา
ถึงได้แบบมองว่าไอ้ เนี่ยก่อน พระพุทธรูปไงเนาะเขาเห็นฐานถ้าฐาน90 เซนมันก็ประมาณนี้เองเนาะ แล้วทีนี้ผมกลัวว่าศาลามันต่ำ ตามพื้นอ่ะศาลามันต่ำผมก็เลยทักลุงว่าเสามันเตี้ย แต่ถ้าเรายกพื้นขึ้น แล้วก็เปิดหน้าเหมือนกับคือจังประเทศอ่ะลุง คือจังบ้านเดือเฮ็ดอ่ะ เขาออกแบบเปิดนา บัดนี้ทักเง่าได้บัดนี้
ซื้อกาแฟตรงนั้นใช่ไหมเรามานั่งกินกาแฟตรงนู้นใช่ไหม
แม่น
แกโอ้โหเราก็มอง
บัดนี้เขาต้องทักเง่ารับน้ำหนักได้บัดทีนี้
ศาลามาวางตรงนี้ ศาลานั่ง
ไม่ใช่
เนี่ย
ถ้าเขาจะเปิดนา มาพักให้เพิ่นออกไปบัดนี้ ต้องเอาข้านกลางมามีต้องทักเอา
ทักเอาหมดเลยยังมา
ทักเอาเราขึ้นเทิงเลยบัดนี้
มันต้องใส่เหล็กทักทั้งหมดเลยยังคิดรับน้ำหนักของไอ้จั่วหลังคาได้ ถ้าบ่ทักก็บ่ได้แล้ว บ่ทักแล้วมันแข็งสุดเราทักอ้อมเลย ตรงที่แรกก็ทักข้างล่างขึ้นที่เดียวจบเลย
มันบ่จบมันเฮ็ดบ่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
เอาก็ทักแล้วเนาะครับทักแล้วจะมาขึ้น นั่งทักเหล็กจากมือสองมือพุ่นน่ะจังขึ้น
เพราะว่าตอนนี้มันตีใบกันหา
ตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้ว
เลยมองว่า
ดู
ขึ้นมาแล้วค่อยไล่เก็บเนี่ย
ตามไปเรา
ดูเดียว
เฮ็ดแท่นพระ
เสื่อมเหล็กทักกัน
แท่นพระ
อายุแล้วมือละสามตัว
เฮ็ดแท่นพระเฮ็ด
โอ้ยค่อยมีเสียงเลิกเด้อเจ้าก็ได้
ก็สิ
ขึ้นไปน่ะมันเร็วอยู่
เวลาคนยืนเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยว เวลาคนเข้าไปคือจังเห็นในศาลา
นั่ง ต้องเทไปสองตักยังได้เสื่อมเร็วนั่งเสื่อมเลยบัดนี้
เพียงหน้าอกเข้าไปเลย
นะแล้วก็เอาใส่
แท่นพระทุกที่ที่เข้าไปแท่นพระจะถึงหน้าอกคือจังเขาเชื่อม
ลากนั่งเสื่อมไล่มันเร็วมันยืน
แล้วมองว่า
ไปเลย
ถ้าเสา3 เมตรตั้งอยู่ตรงนี้ ขึ้น